ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพแต่ว่าไม่ชอบการหุงทาน ชอบความสะดวกสบายนะคะ ตัวนี้สามารถชงได้เลยค่ะ เพียงครั้งละ2ช้อนชาทานกับน้ำร้อนน้ำเย็น หรือน้ำอุณหภูมิปกติได้นะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาไขมันความดันน้ำตาลในเลือดสูง ปวดเมื่อยวัยทอง นอนไม่หลับขับถ่ายยากนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ ทานดีมากๆเลยนะคะ และพกพาสะดวกเลยค่ะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ทานดีมากๆขอแนะนำเลยค่ะ เพราะว่าลดอัตราการเสี่ยงการเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ทานที่คุณแม่บำรุงถึงคุณลูกเลยค่ะ ได้ถึง2ถุงเลยนะคะนี่ค่ะ ของเรานะคะมีอย.นะคะ และโรงงานของเราสะอาดปลอดภัยนะคะ มี GHP นะคะ หอมมากเลยนะคะ ทานง่ายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่น1แถม1ราคา260 บาท เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มส่งฟรีนะคะ สนใจนะคะ ทักแชทหรือคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ